สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ อัปเดตล่าสุดเลยวันที่ 4 สิงหาคม 2568 ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ก็มาจากหลายส่วนนะคะ ทั้งรายงานในพื้นที่ แล้วก็มีแถลงการทางการด้วย คือภาพรวมถ้าดูเผินๆเนี่ย อาจจะเหมือนว่าก็สงบดีตามข้อตกลงหยุดยิง แต่พอเรามาเจาะลึกกันจริง ๆ แล้วเนี่ย
อืม
มันก็ยังมีความตึงเครียดบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องจับตากันใกล้ชิดเลยค่ะ
ใช่ครับ คือภาพข้างนอกอาจจะดูนิ่ง ๆ เนาะ แต่ข้างในมันก็มีรายละเอียดอยู่
แล้วประเด็นสำคัญมาก ๆ ของวันนี้เลยก็คือการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC ที่เราเรียกกันสั้น ๆ นะคะ
ครับผม GBC
อันเนี้ยเป็นการคุยระดับสูงเลย มีรัฐมนตรีกลาโหมของทั้งสองประเทศเป็นประธานร่วมกัน
ครับ เป็นนกลไกหลักเลยในการคุยกันเพื่อลดความตึงเครียด หาทางออกกัน
เป้าหมายหลักๆ ก็คงการ ทำให้การหยุดยิงมันนิ่งขึ้น แก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อน สร้างความไว้ใจกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือพยายามหาทางให้มันยั่งยืนสร้างความเชื่อมั่นระหว่างกัน แต่ก็นั่นแหละครับ
แต่คำถามคือแล้วในพื้นที่จริง ๆ ล่ะคะไอการประชุมระดับสูงแบบนี้มันสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ตรงหน้างานได้มากน้อยแค่ไหนคะ ยังมีการเคลื่อนไหวอะไรน่ากังวลอยู่ไหมคะ
อันนี้น่าสนใจครับ คือ GBC มันก็เป็นการคุยระดับนโยบายไป แต่ว่าข้อมูลจากภาคพื้นดินเนี่ย รายงานล่าสุดจากทางกองทัพภาคที่ 2 นะครับ ก็ยังตรวจพบความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตาอยู่
รอคะ ยังไงบ้างคะ
ก็มีการระบุว่ายังเห็นการเสริมกำลังทหารของฝั่งกัมพูชาอยู่เรื่อยๆ ตามแนวชายแดน แล้วก็ที่น่ากังวลไม่แพ้กันคือเรื่องการใช้โดรนครับ
โดรน
ใช่ครับ โดรนสอดแนมบินล้ำเข้ามาในพื้นที่ตอนในของไทยเลย อันนี้ก็ตรวจเจออยู่เรื่อยๆครับ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ คือข้างบนกำลังประชุมกันอยู่ แต่ข้างล่างก็ยังมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น มันเหมือนมันส่งสัญญาณแปลกๆไหมคะ เหมือนไม่ค่อยไว้ใจกันหรือเปล่า
ก็ตีความได้แบบนั้นครับ มันสะท้อนชัดเลยว่าความไว้เนื้อเชื่อใจในระดับปฏิบัติการเนี่ย มันยังเปราะบางอยู่มาก แม้ว่าจะมีความพยายามทางการทูตในระดับสูงแล้วก็ตาม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานความมั่นคงของเราก็ยังต้องเฝ้าระวังเข้มงวดต่อไปครับ เพราะการปฏิบัติในพื้นที่สุดท้ายมันก็ส่งผลต่อบรรยากาศภาพรวมอยู่ดี ไม่ใช่แค่ผลประชุมอย่างเดียว
เข้าใจเลยค่ะ แล้วนอกเหนือจากเรื่องการทหารเรื่องโดรนแล้วเนี่ย เหมือนจะมีอีกประเด็นที่ค่อนข้างเร่งด่วน แล้วก็กระทบกับคนในพื้นที่โดยตรงเลยใช่ไหมคะ เรื่องศพทหารกัมพูชา
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นด้านมนุษยธรรมที่น่ากังวลมากๆครับผม คือมีรายงานว่าศพทหารกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเลยนะ ที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่ปะทะจากการปะทะครั้งก่อนๆนะครับ
แล้วผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
โอ้โห ตอนนี้คือมันเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงแล้วครับ ซึ่งมันกระทบทั้งขวัญกำลังใจของทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็เรื่องสุขอนามัยด้วย
อืม กระทบชาวบ้านด้วยไหมคะ ถ้าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
มีโอกาสครับ ถ้าอยู่ใกล้พอ แล้วก็นี่ยังไม่นับความเสี่ยงเรื่อง โรคระบาดที่อาจจะตามมาได้อีกนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆ
โห เรื่องใหญ่นะคะ แล้วทางเราทางการไทยได้คุยหรือแจ้งทางกัมพูชาไปหรือยังคะเรื่องนี้
แจ้งไปแล้วครับ ทางการไทยแสดงความกังวลแล้วก็เรียกร้องอย่างเป็นทางการไปแล้วนะ ขอให้ทางกัมพูชาเข้ามาจัดการ เก็บกู้ศพทหารของเขาไป อย่างสมเกียรติตามหลักสากล หลักมนุษยธรรมโดยเร็วที่สุด
แล้วทางนั้นว่ายังไงบ้างคะ มีความคืบหน้าไหม
ข้อมูลล่าสุดที่เรามีตอนนี้คือยังไม่มีความชัดเจนจากทางกัมพูชาเลยครับ ว่าจะเข้ามาดำเนินการเมื่อไหร่ หรือว่ามีแผนจะทำยังไงกันแน่
อ้าว
ครับ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันก็ยิ่งทำให้บรรยากาศในพื้นที่มันอึดอัด มันตึงเครียดขึ้นไปอีกนะครับ นอกเหนือจากเรื่องทหารแล้ว
ฟังดูแล้วสถานการณ์ณตอนนี้มันก็ยัง ซับซ้อนอยู่นะคะ ถ้าให้สรุปภาพรวมตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนกันแน่คะเนี่ย
ก็คงต้องบอกว่า เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลยครับ ผลการประชุม GBC ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดทิศทางความสัมพันธ์ระดับนโยบายว่าจะดีขึ้นไหมจะไว้ใจกันมากขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความท้าทายในพื้นที่จริงมันยังอยู่ ทั้งเรื่องการเคลื่อนไหวทางทหารที่ยังไม่นิ่งสนิทดีนัก และก็ปัญหาด้านมนุษยธรรมเร่งด่วนเรื่องศพทหารที่ยังคาราคาซังอยู่
อืม
ซึ่งสองส่วนนี้มันส่งผลกระทบถึงกันอยู่ตลอดเวลาครับ มันแยกกันไม่ขาด
ค่ะ วันนี้ก็คงได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะว่ามันมีความซับซ้อนอยู่ มีทั้งความหวังจากการพูดคุยระดับสูงผ่าน GBC แต่ในขณะเดียวกันความตึงเครียดในพื้นที่ ความไม่ไว้ใจกันหรือปัญหาที่กระทบคนหน้างานจริง ๆ อย่างเรื่องศพทหาร มันก็ยังเป็นเรื่องที่รอการแก้ไขอยู่
ใช่ครับ แล้วมันก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับว่า ในสถานการณ์ที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้เนี่ย การที่เราจะเข้าไปแก้ปัญหาที่มันจับต้องได้ที่มันส่งผลกระทบต่อผู้คนโดยตรง อย่างการจัดการเรื่องศพทหารอย่างให้เกียรติอย่างทันท่วงทีเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยค่อยๆฟื้นฟูความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันได้ไหม นอกเหนือไปจัดการเจรจาในห้องประชุมอย่างเดียว
อืม น่าคิดค่ะ
ครับ บางทีการแสดงความใส่ใจในประเด็นด้านมนุษยธรรมอย่างจริงจังแบบนี้ อาจจะเป็นกุญแจอีกดอกหนึ่งในการคลี่คลายสถานการณ์ก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมครับ